วันนี้เพิ่นเกสิได้จับเมือพี่น้องขึามสาทางรถบัสหรือว่ารถทัวร์สองคันนี่เพิ่นก็สิได้ไปแวะอยู่ที่พระธาตุโพนมาพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิได้นำเที่ยวไปพระธาตุพูนจังสิได้กลับนครไกล้ซอนพมหารเพิ่นว่า เป็นเศรีเด็ไปแวบุญพี่น้องโยผาดโ่นี่กาทตรทนเคียงจัาได้ก็อนุมทนาบุญพี่น้องโอ้ยผู้ที่มมือมุ่งุ่คอยมาไงมีไฮโซมันหล่อรวยเงินบาทหนึ่งร้อยสามล้านกีบพี่น้อง่บาทแต่ว่าเงินบาทช่องเงินันบาทพี่น้อง เงินวนนี้กับบริโภคเฮียเสียหายไปทางไหอาครงาากปกราประไาัที่สวยงามพี่น้องอารมณ์วันาสตร์ถูกบ <cient yal sh ält> ุญคุณพี่น้องบุญหอยยอดเชิงอาคณะพป้าจาก นครไก่ซ้อนพรมมีหาพนพะนองบ้านหัวเมืองเหนือเพื่อนมาร่วมบ้านหัวเมืองเพื่อนได้กบ้าเห็ดคุณเห็ดสินที่นี่เพื่นแดงน้นำผาป่ามาลองอยู่ที่วัดไสยานาลตีทนพี่น้องบ้านนุงสุภูมิเมืองสองทอนแฝงสงระเกดทางรถทัวร์เพิ่นกับสิบไปท่องเที่ยวตัวต่อพี่น้องไปท่องเที่ยวรถทัวร์สองคันไปที่พระธานอุโมง บ้านรา,ารครูกเมือ,องโซคอนแขวงสวรรคเขตพี่น้องนอกจากนาั้นเพิ่งกิดสิบไปแวร์อนชิกพลับบ้านเพิ่งกิดสิบไปแวรพระธาตุพูนเห็นว่าไปวุสซาพระธาตุพูนจังสีย,อย่อยย้อนกลับเมื่อเอาขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องที่มาจากสวรรคเขตนล้วพี่น้องที่มาจากเมืองไกซอนนักข้ไกซอน,นพร้มมีหางแกบขอให้เดินทางปลอดภัยกุสิเมื่อกับเมื่อพี่น้องพูนทางรถตู้แล้วก็รถบิบิโร่เิ่นสิกลับแล้วพี่น้อง ที่แห่ผาป่ามาทางขางนกรกขอให้เดินทางปลอดภัยทางคณะอาวนสเ็บแห่ผาปาไป่นองการสีเลยครับ กาสนุกออกมาเลยพี่น้องมือนี่พ่น่าในประมาณร้อยปลายล้านร้อยล้านขีพี่น้องกลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวบูคคาสีเห็ดคลิปสีร่อยปลายานนอยู่ประร้อปลาล่านสุกอยู่กลายแสนเติมพี่น้องเงินบาทขึ้นกบประมาณสองแสนบาสิถึงเนาะประมาณสองแสนบาทสี่หก แต่กาโบน่พี่น้องเข้าๆเพราะว่าผู้ขากำบังได้รายละเอียดทั้งนั้นกาอิงตามพี่น้องเดี๋ยวสีสรุปทาอยากให้สรุปกาคอมเมนต์มาทาสั้นกาจบไปพี่น้องนาสีประมาณนั่นแหละลอยปลายล้านปลายมันกบโบน่นอนเพราะว่าต้นที่ได้มากกันนาซีได้หลายล้านพี่น้องต้นที่น้ำม้นี่กาเพิ่มพองกำลังปิดแย่ยอดเพิ่นกับสรุปเนาะยอดที่ ผูดชิมีจะใช้ใจสถาเพิ่นต่อยอดไปเพลกาผาป่าที่มาร่วมนั่นนั่นคือยอดเงินที่ผลสรุปออกมาแต่ว่าเป็นต้นต้นที่หลายคุณหลายคนเหตุเพิ่นกาบบ่ได้สรุปไปนอนมาทั้งบ้านเพิ่นกาสีให้เพิ่นมีความคิดอยากสร้างอยากซาพัฒนาเพิ่นกาสีแก้ใบเป็นเพินกาเจ้าเปรย์เพไรเงินตามขาดหมาย ที่เป็นยอดน้ำจั่นอะไระพี่น้องแต่หากว่าบริสุทธิ์ใส่เป็นเงินต้นกับคือเงินต้นนะเป็นต่างหากเนาะมันบริขีกันกับข่าปลาข่าปลาต้มเม็ดอร่อยปลายล่านพี่น้องทูว่าเกินขันไม้เดินขันไม้ก็ขออนุโมทนาบุญนำพี่น้องชาวนครแกซอนที่มารวมอยู่แห่งนี้นะพี่น้องกับข้อมอบใจคอพี่น้องยอดเจียวอีมีงานหน้าจะได้มวลคนไทยพี่กันได้ขนาดไห เอาพวกค่าเสิตะจบมคิดเพียงอย่าเริ่มขับไปกินติดตามกันเด้ออย่าเสี่มขับไปคนไล้วก็แชรกกันเน่เอามาในข้อกล่าวคําว่าสระบ่ายนดี